เทพเซียน สี่หมื่น ปี ตอนที่ สองร้อยสี่สิบเก้า มหาโลกธาตุ อสูรเลือดเงิน ผู้เข้ารับการฝึกหลายคนเคยเรียนรู้เรื่องจักรวาลวิทยาเบื้องต้นมาก่อน มีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับโครงสร้างของมหาโลกธาตุทั้งหลาย พอฟังก็พยักหน้าอย่างระมัดระวัง แต่มีบางคนไม่เคยศึกษาในเชิงลึก แม้ว่าพวกมันจะตระหนักถึงการมีอยู่ของมหาโลกธาตุทั้งหลาย แต่พวกมันไม่เข้าใจว่าไฉนโลกทั้งสองจึงมาชนกันได้ นอกน่านฟ้าของดาวเคราะห์กำเนิดสวรรค์เต็มไปด้วยดวงดาวมากมายไร้ที่สิ้นสุด กระทั่งกาแล็กซีที่ใกล้ที่สุดยังอยู่ห่างออกไปหลายพันหลายหมื่นปีแสง พวกมันนึกไม่ออกจริงๆว่าจะเกิดการชนกันของสองมหาโลกธาตุได้อย่างไร เห็นสีหน้างุนงงสงสัยของหลายคน เหมาเฟิงอธิบายเพิ่มเติมว่า มิผิดจากมุมมองของโลกสามมิติ มหาโลกธาตุทั้งหมดตั้งอยู่ในทะเลดาวผืนเดียวกัน กล่าวโดยสรุปแล้ว พวกมันเป็นเพียงกาแล็กซี่หรือกลุ่มกาแล็กซี่หลายแห่งในจักรวาลอันกว้างใหญ่ ภพกำเนิดสวรรค์เราเป็นกาแล็กซี่แห่งหนึ่ง และภพอสูรโลหิตก็เป็นกาแล็กซี่อีกแห่งหนึ่ง ว่ากันตามหลักการแล้ว ระหว่าง สามพัน มหาโลกธาตุทั้งหมดไม่มีสิ่งใดกั้นขวาง พวกเราสามารถแล่นเรือท่องอวกาศไปถึงได้อย่างอิสระ สิ่งเดียวที่ขวางกั้นเราอยู่ก็คือระยะทางอันห่างไกลสุดประมาณเท่าได้ อาศัยระดับวิทยาการในปัจจุบันของภพกำเนิดสวรรค์เรา หากหลอมสร้างเรือรบผลึกวิเศษที่สามารถท่องไปในจักรวาล อาจต้องใช้เวลาหลายล้านปีในการเข้าถึงกาแล็กซีที่ใกล้ที่สุด ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาโลกธาตุที่อยู่ติดกับเรา และอาจต้องใช้เวลาหลายพันล้านปี หรือหลายหมื่นล้านปีในการเดินทางข้ามจักรวาลไปถึงภพอสูรโลหิตโดยตรง จากมุมมองของจักรวาลสามมิติ กาแล็กซี่กำเนิดสวรรค์และกาแล็กซี่อสูรโลหิตอยู่ห่างจากกันมากกว่าครึ่งจักรวาล ระยะทางห่างไกลเกินกว่าที่ชั่วชีวิตนี้จะไปถึง อย่าว่าแต่จะชนกัน กระทั่งมาเกี่ยวข้องกัน ยังไม่มีทางเป็นไปได้ แต่หากเจ้ากระโดดออกจักรวาลสามมิติ ไปยังมิติที่สูงกว่า ทุกสิ่งจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ในระดับมิติที่สูงกว่า สามพัน มหาโลกธาตุเปรียบได้กับไข่ที่ถูกวางเรียงไว้ใกล้กันในรูปแบบที่พวกเราไม่มีทางเข้าใจได้ แต่หากไข่สองฟองอยู่ใกล้กันมากเกินไป พวกมันจะดึงดูดซึ่งกันและกัน โคจรเข้าหากัน ปะทะชนกัน และหลอมรวมเข้าด้วยกัน เกิดเป็นโลกธาตุแห่งใหม่ ภพกำเนิดสวรรค์ของเราอยู่ใกล้กับภพอสูรโลหิตมากเกินไป จึงเกิดแรงดึงดูดเข้าหากัน เรียกได้ว่าเป็นระบบโลกธาตุคู่อย่างแท้จริง เมื่อเห็นว่าหลายคนยังมีสีหน้าคล้ายเข้าใจคล้ายไม่เข้าใจเหมาเฟิงขบคิดอยู่ชั่วขณะจากนั้นหยิบกระดาษยันเปล่าออกมาแล้ววาดวงกลมสองวงลงไปที่ปลายทั้งสองด้านของกระดาษ เห็นหรือไม่หากสมมุติว่ากระดาษยันนี้เป็นทะเลดาวในระนาบสองมิติวงกลมสองวงที่คนละสุดปลายก็คือภพกำเนิดสวรรค์และภพอสูรโลหิตในจักรวาลสองมิติโลกธาตุทั้งสองอยู่ห่างไกลกันมากอย่าว่าแต่จะชนกันลำพังแค่เดินทางไปหากันยังเป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตาม เหมาเฟิงพับครึ่งกระดาษยันใบนั้นเข้าหากันวงกลมทั้งสองด้านที่อยู่ตรงข้ามกันกลายเป็นทับซ้อนกันพอดี หากมีพลังที่สามารถทำลายช่องว่างและฝ่าฝืนกฎของโลกสองมิติเหมือนที่เจ้ากำลังมอง จากระดับของจักรวาลสามมิติดังเช่นตอนนี้เจ้าจะเห็นว่ามหาโลกธาตุทั้งสองนี้อยู่ใกล้กันเพียงแค่เอื้อมมือถึงนี่ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างภพกำเนิดสวรรค์กับภพอสูรโลหิตในฐานะที่เป็นกาแล็กซี่สองแห่งพวกเราอยู่คนละสุดปลายขอบจักรวาลห่างจากกันนับพันล้านปีแสงแต่ในฐานะหนึ่งในสามพันมหาโลกธาตุในระดับชั้นมิติที่สูงกว่าเราเป็นเหมือนวงกลมสองวงที่อยู่ใกล้ชิดกันมากก่อให้เกิดแรงดึงดูดซึ่งกันและกันโคจรเข้าหากันและจะชนกันในที่สุด อาจบางทีในสักวันหนึ่งวงกลมทั้งสองจะรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันเอาเถอะในฐานะผู้บำเพ็ญตนประเภทต่อสู้พวกเจ้าล่วงรู้เพียงเท่านี้ก็พอแล้วสำหรับทฤษฎีเชิงลึกที่มากกว่านี้ปล่อยให้พวกผู้บำเพ็ญตนประเภทค้นคว้าวิจัยสำรวจตรวจสอบกันต่อไปเถอะ พวกเจ้าเพียงจำไว้ว่าอาณาเขตมืดมนเป็นตำแหน่งที่ภพกำเนิดสวรรค์และภพอสูรโลหิตชนกันพลังปราณฝาดินจากโลกทั้งสองมาบรรจบกันทำให้สถานที่แห่งนี้อุดมสมบูรณ์ที่สุดดุเดือดรุนแรงที่สุดและสับสนวุ่นวายมากที่สุดในทั้งสองโลก ข้อเท็จจริงนี้เรียบง่ายยิ่งทุกผู้คนสามารถเข้าใจได้ในระดับหนึ่งนี่คล้ายกับจุดตัดที่มหาสมุทรสองแห่งมารวมกันที่ใต้ทะเลบริเวณนั้นจะเต็มไปด้วยทรัพยากรอันอุดมสมบูรณ์ที่ไหลมารวมกันจากมหาสมุทรทั้งสองเหมาเฟิงกล่าวสืบต่อ พลังปราณฝาดินอันอุดมสมบูรณ์ยอมประสานรวมเข้าไปใน วัสดุสมบัติวิเศษแห่งฝาดินและในสายแร่ผลึกวิเศษนอกจากนี้ยังหล่อเลี้ยงบำรุงและให้กำเนิดสัตว์อสูรกลายพันธุ์อันทรงพลังทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีกรอบกฎเกณฑ์จำกัดเป็นขุมสมบัติที่ไม่มีวันหมดสิ้น อย่างไรก็ตาม อาณาเขตมืดมนแม้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรอันล้นเหลือแต่อยู่ไกลจากขอบเขตของสหพันธ์มากเกินไปมีหนำซ้ำคลื่นพลังปราณในสถานที่นี้ปั่นป่วนรุนแรงมากเกินไปเกินกว่าที่เรือรบผลึกวิเศษขนาดใหญ่จะผ่านเข้ามาได้หากฝืนเคลื่อนทัพใหญ่เข้ามาที่นี่และไม่ทันระวังไปกระตุ้นให้เกิดพายุพลังปราณอาละวาดกองเรือทั้งหมดจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆในชั่วพริบตา รับฟังถึงตอนนี้ทุกคนอดไม่ได้ต้องนึกถึงพายุสายฟ้าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั่นไม่ใช่พายุสายฟ้าธรรมดาทั่วไปแต่เป็นกระแสคลื่นพลังปราณอันรุนแรงที่เกิดจากการชนกันระหว่างพลังปราณฟ้าดินของทั้งสองโลกอาศัยระดับของเรือรบผลึกวิเศษของภพกำเนิดสวรรค์ในปัจจุบันยังไม่อาจแล่นในกระแสคลื่นพลังปราณฟ้าดินได้สงครามที่แท้จริงไม่ใช่การเล่นเกมมันคือการเผาผลาญทรัพย์สินเงินทองไม่รู้จักจบสิ้นกองเรือขนาดใหญ่เมื่อเคลื่อนทัพหนึ่งครั้งต้องใช้ผลึกวิเศษและทรัพยากรนับไม่ถ้วนหากกองเรือขนาดใหญ่ที่ว่านี้หลังจากรอนแรมเดินทางมาเป็นเวลานานกลับถูกกระแสพลังปราณฟ้าดินฉีกออกเป็นชิ้นๆทั้งกองเรือเก้งว่าค่าใช้จ่ายทางทหารของสหพันธ์จะแบกรับความเสียหายนี้ไม่ไหวแล้วและนี่ยังไม่นับการสูญเสียในด้านบุคลากรที่อาจจะเลวร้ายยิ่งกว่านี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมหลังจากการทำศึกยังยาวนานกว่าห้าร้อยปีแต่สหพันธ์ซิงเหยายังคงไม่สามารถพิชิตอาณาเขตมืดมนได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเสียที ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของพวกมันไม่ใช่เผ่าพันธุ์สัตว์อสูรแต่เป็นธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ไร้เทียมทานต่างหาก ทุกคนฟังให้ดีไม่ว่าเรือรบผลึกวิเศษจะทรงอานุภาพเพียงใดก็เป็นไปไม่ได้ที่จะแล่นข้ามมาในอาณาเขตมืดมนอันบ้าคลั่งสุดขั้วนี้ ที่นี่มีเพียงผู้บำเพ็ญตนที่ผ่านเข้ามาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เชี่ยวชาญเกราะเราพวกเราคือทัพหน้าและเป็นกำลังหลักของสงคราม วาจาของเหมาเฟิงกระตุกขวัญกำลังใจของคนทั้งหมดพวกมันแทบรอไม่ไหวที่จะบุกเข้าไปเข่นฆ่าอย่างสาสมใจในอาณาเขตมืดมนราสังหารสัตว์อสูรช่วงชิงสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินยกระดับพลังฝีมือของตัวเองอย่างบ้าคลั่งเหมาเฟิงทำท่ากดมือลงเพื่อสะกดความพรุ่งพล่านใจของทุกคนแล้วกล่าวต่อไปว่า รายละเอียดเบื้องต้นของอาณาเขตมืดมนก็มีอยู่เท่านี้ในหนึ่งเดือนข้างหน้าทุกคนจะต่อสู้และฝึกฝนอยู่ที่นี่สำหรับวัสดุสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินที่ได้รับทั้งหมดจะถูกแบ่งออกเป็นสองต่อแปด แปดส่วนเป็นของพวกเจ้าอีกสองส่วนเป็นของค่ายฝึกซึ่งหนึ่งส่วนจะคิดเป็นค่าซ่อมบำรุงของชุดรบผลึกวิเศษและอีกหนึ่งส่วนถือเป็นค่าธรรมเนียมของผู้ฝึกสอนอย่างพวกเราผู้ใดมีปัญหาหรือไม่ ทุกคนพยักหน้ารับอย่างพร้อมเพรียงสำหรับชุดรบผลึกวิเศษที่พวกมันสวมใส่ทางค่ายฝึกเป็นผู้จัดเตรียมทั้งหมดหากได้รับความเสียหายจะต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากในการซ่อมแซมแน่นอนว่าการหักส่วนแบ่งเพื่อเป็นค่าธรรมเนียมซ่อมบำรุงนับว่าสมเหตุสมผลและสำหรับค่าธรรมเนียมซึ่งจ่ายให้แก่ผู้ฝึกสอนยิ่งสมเหตุสมผลยิ่งกว่าอาจารย์ทั้งห้าล้วนเป็นยอดฝีมือด่านจูจีขั้นกลางเมื่อรวมกับชุดรบผลึกวิเศษรุ่นใหม่อันทรงพลังพลังฝีมือของพวกมันก็แทบจะทัดเทียมกับผู้เข้มแข็งด่านจินตัน ภายใต้การคุ้มครองของผู้เข้มแข็งเทียบเท่าด่านจินตันทั้งห้านี้ทุกคนจึงสามารถต่อสู้และฝึกฝนอยู่ในอาณาเขตมืดมนได้อย่างวางใจไม่เช่นนั้นกลุ่มเด็กน้อยด่านเหลียนชีเช่นพวกมันวิ่งเข้ามาในอาณาเขตมืดมนเพื่อทำการฝึกฝนใหญ่ไม่ใช่แสหาที่ตายด้วยตัวเอง เพียงแค่หักส่วนแบ่งหนึ่งในสิบจากผลกำไรมอบให้แก่ผู้เข้มแข็งกึ่งจินตันเหล่านี้เพื่อคุ้มครองชีวิตของพวกมันเรียกได้ว่าคุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้มเหมาเฟิงพยักหน้าจากนั้นหันเหหัวเรื่องว่า ดี ในเมื่อทุกคนไม่มีความเห็นเป็นอื่นเช่นนั้นเราจะเริ่มฝึกฝนกันต่อทันทีแต่มีเรื่องหนึ่งที่จะต้องเตือนพวกเจ้าไว้ล่วงหน้าอาณาเขตมืดมนเต็มไปด้วยพยันตรายอันตรายทุกฝีก้าวไม่ว่าพายุสายฟ้าคะนองหรือพื้นที่พายุทรายล้วนมีจำนวนมากกว่าโลกภายนอกเป็นสิบเท่ามีหนำซ้ำระดับความรุนแรงยังน่าสะพรึงกลัวกว่ามากนอกจากนี้ยังมีสัตว์อสูรกลายพันธุ์ที่ทรงพลังทุกชนิดเร้นกรายอยู่ในความมืดพร้อมที่จะปฏิบัติต่อพวกเจ้าเยี่ยงเหยื่ออันโอชะได้ตลอดเวลาและที่ว่ามานี้ยังไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดก็คือหน่วยแทรกซึมของเผ่าพันธุ์อสูรพวกมันล้วนเป็นชนชั้นยอดฝีมือจากกองทัพอสูรหน่วยแทรกซึมบางกลุ่มถึงกับมีอสูรเลือดเงินปะปนอยู่ด้วย วาจาของเหมาเฟิงสร้างความตื่นตะลึงให้แก่ทุกคนจนอ้าปากค้างลี่เหยานึกทบทวนโครงสร้างองค์ประกอบของเผ่าอสูรทันทีเผ่าอสูรแตกต่างจากมนุษยชาติพวกมันไม่ใช่เผ่าพันธุ์ที่แท้จริงแต่เป็นคำเรียกรวมสำหรับกลุ่มสัตว์อสูรนับไม่ถ้วนบางครั้งความแตกต่างระหว่างสัตว์อสูรหลายชนิดยังมากกว่าความแตกต่างระหว่างสัตว์อสูรกับมนุษย์เสียอีกยกตัวอย่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์ในตระกูลไพรเมทอย่างเช่นสัตว์อสูรวานรประเภทต่างๆพวกมันมีความแตกต่างจากมนุษย์ไม่มากนัก แต่สัตว์อสูรตระกูลวานรกลับมีความแตกต่างกันอย่างมากกับสัตว์อสูรตระกูลแมลงเช่นตั๊กแตนดาบเกราะทองวานรจะยอมรับนับถือว่าตัวเองเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันกับแมลงสาบได้อย่างไรแม้ว่าแมลงสาบนั้นจะมีสติปัญญาเทียบเทียมกันก็ตาม ไม่ต้องเอ่ยถึงว่าสัตว์อสูรหลายเผ่าพันธุ์เคยเป็นศัตรูตามธรรมชาติในห่วงโซ่อาหาร พวกมันกัดกินซึ่งกันและกันต่อสู้กันมานานนับได้หลายร้อยล้านปี ความเกลียดชังฝังลึกอยู่ในสายเลือดของพวกมันตั้งแต่แรก ดังนั้นนับตั้งแต่จักรวรรดิสัตว์อสูรเมื่อ สี่หมื่น ปีที่แล้ว เผ่าพันธุ์อสูรที่แข็งแกร่งได้กำหนดกฎเหล็กอันเข้มงวดและโหดร้ายเป็นหลักปฏิบัติ พวกมันจะใช้วิธีการอันโหดเหี้ยมทารุณอย่างยิ่งในการปราบพิชิตเผ่าพันธุ์อสูรที่อ่อนแอกว่า ให้เผ่าพันธุ์เหล่านั้นยอมสยบอย่างราบคาบ ไม่เพียงแต่กลายเป็นทาส แต่ยิ่งนานจะยิ่งอ่อนแอลงเรื่อยๆ เหตุการณ์เช่นนี้ดำเนินไปกว่า สามหมื่น ปี จักรวรรดิสัตว์อสูรในที่สุดก็ให้กำเนิดสี่ชนชั้น ชนชั้นต่ำที่สุดคือเผ่าพันธุ์สัตว์อสูรเลือดดำ พวกมันมีจำนวนมากที่สุด ทำหน้าที่เป็นอาหาร เป็นชนชั้นแรงงาน และเป็นอาหารสัตว์กระสุนปืนใหญ่ สัตว์อสูรเช่นตั๊กแตนดาบเกราะดำ เป็นตัวอย่างที่ดีของเผ่าพันธุ์สัตว์อสูรเลือดดำนี้เอง พวกมันเป็นกำลังหลักในการบุกเข้าโจมตีภพกำเนิดสวรรค์ เป็นอาหารสัตว์กระสุนปืนใหญ่ที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและไม่มีวันหมดสิ้น และต่อให้พวกมันต้องสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ไป พวกเผ่าอสูรชั้นสูงของภพอสูรโลหิตก็ไม่มีวันเศร้าเสียใจให้แก่พวกมันแม้แต่น้อย เหนือเผ่าพันธุ์อสูรเลือดดำคือเผ่าพันธุ์อสูรเลือดทองแดง พวกมันเป็นระดับชั้นของนักรบ ปีศาจงูหกแขนที่หลี่เหยาเคยพบในเมืองชิงเจ๋อ นับเป็นตัวอย่างของเผ่าพันธุ์อสูรเลือดทองแดง นับตั้งแต่ถือกำเนิดเกิดมา พวกมันก็เริ่มเรียนรู้วิธีการฆ่า ความหมายของชีวิตคือการต่อสู้และทำลายล้าง ชนชั้นเผ่าพันธุ์อสูรเลือดทองแดง มักทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมกองทัพในแนวหน้า ทั้งยังเป็นหน่วยจู่โจมอันดุดันทรงพลัง เหนือเผ่าพันธุ์อสูรเลือดทองแดง คือเผ่าพันธุ์อสูรเลือดเงิน เผ่าพันธุ์อสูรเลือดเงิน เป็นตระกูลผู้สูงศักดิ์และราชวงศ์ในเผ่าพันธุ์สัตว์อสูร พวกมันมักเป็นผู้ปกครองแว่นแคว้นในโลกอสูร และเผ่าพันธุ์อสูรเลือดเงินนี้เองที่เป็นแกนหลักที่แท้จริงของอารยธรรมสัตว์อสูร อาจกล่าวได้ว่ามีแต่เผ่าพันธุ์อสูรเลือดเงินหรือสูงกว่าเท่านั้น จึงจะนับได้ว่าเป็นเผ่าอสูรที่แท้จริง สัตว์อสูรเลือดดำและสัตว์อสูรเลือดทองแดงที่ด้านล่างเป็นเพียงอาหารสัตว์กระสุนปืนใหญ่ในสายตาของเผ่าอสูรชั้นสูง พวกมันไม่ได้ต่างไปจากมนุษย์ หรือบางทีอาจจะเลวร้ายยิ่งกว่ามนุษย์อีก ท้ายที่สุดแล้วมนุษย์ก็สามารถสร้างอารยธรรมอันงดงาม ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างยังได้รับความนิยมจากเผ่าอสูรเช่นกัน แต่สัตว์อสูรเลือดดำและสัตว์อสูรเลือดทองแดงไม่ได้มีพลังสร้างสรรค์เช่นมนุษย์ ในบางแง่มุมพวกมันจึงด้อยค่าเสียยิ่งกว่ามนุษย์ สำหรับเผ่าพันธุ์อสูรเลือดทองคำหรือที่รู้จักกันในนามเผ่าพันธุ์อสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ พวกมันจึงเป็นราชาที่แท้จริงของโลกอสูร จักรวรรดิสัตว์อสูรปกครองทะเลดาวเป็นเวลากว่า สามหมื่น ปี ปรากฏราชวงศ์ผู้ครองอำนาจสูงสุดมากกว่า สิบ ราชวงศ์หมุนเปลี่ยนเข้าแทนที่ตามยุคสมัย สิบ กว่าราชวงศ์เหล่านี้ในระหว่างที่ครองอำนาจล้วนทุ่มเททรัพยากรมากมายจนสุดประมาณเพื่อปรับปรุงสายเลือดและเพิ่มพลังแห่งสายเลือดของพวกมัน ซึ่งเป็นสาเหตุที่พวกมันถูกเรียกว่าเลือดศักดิ์สิทธิ์ อย่างไรก็ตามในการเปลี่ยนราชวงศ์แต่ละครั้งเลือดศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ล้วนเข่นฆ่าสังหารซึ่งกันและกันจนแทบจะดับสูญกันไปข้างหนึ่งนอกจากนี้หลังจากการถือกำเนิดของจักรวรรดิซิงไห่ องค์จักรพรรดิสูงสุดมุ่งเน้นการล่าสังหารอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เป็นพิเศษแทบจะสังหารพวกมันจนหมดสิ้นจนถึงทุกวันนี้เผ่าพันธุ์อสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์คล้ายจะมีเพียง ในตำนานเท่านั้นทั่วทั้งภพอสูรโลหิตอาจไม่มีอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์อยู่เลยแม้แต่ตนเดียวสถานการณ์ปัจจุบันของภพอสูรโลหิตคือเหล่าอสูรเลือดเงินพากันสถาปนาตัวเองสร้างเมืองอสูรนับร้อยแห่งเข่นฆ่าสังหารและยึดครองผู้ที่อ่อนแอกว่าค่อยๆก่อร่างสร้างตัวกลายเป็นอาณาจักรอสูรอันทรงพลังหลายแห่งเมื่อเอ่ยถึงหน่วยแทรกซึมที่มีสมาชิกเป็นเผ่าพันธุ์อสูรเลือดเงินอาจกล่าวได้ว่าแทบไม่ต่างจากกองทหารราชวงศ์ ราชองครักษ์ซึ่งประกอบไปด้วยบุตรหลานของขุนนางผู้ครองแว่นแคว้นและยอดฝีมือที่รับหน้าที่คุ้มครองมันกองกำลังเช่นนี้ นับว่าน่าประหวั่นพรั่นพรึงถึงเพียงไหนย่อมเป็นที่คาดคำนวณได้